พบกันอีกแล้วครับหมากฮอตมวนๆระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่าครับ เสียหมากความคือเก่าครับผม มื้อนี้เป็นจั่งใดครับ ลุ้นกันเลยครับ พจน์ขึ้นไปสายกลาง เซียนเฒ่าอัดมาสายกลาง กระบวนการคล้ายๆกัน <coughs> จังได้ดีพี่น้อง ขึ้นซ้ายไปก่อนครับ วางแผนไว้ก่อน มาอีกแล้วสไตล์นี้ จะหลอกกินสามเฮา ไม่ได้ครับ ฉีกตัวนี้ไปก่อน นะครับ อีกเช่นเคยตัดข้างครับ กินสองเข้าไปเลย หมากง่ายๆสไตล์บ้านๆครับกินสองเข้าไป ตึงไว้ก่อน เข้ามานี้ก็ เข้าทางนะครับ จัดได้กินสองต่อเข้าฮอตแต่จะดักเขาอยู่หรือเปล่า เข้านั้นเอง โอ้ เข้าฮอตครับติดสายกลาง ระวังเขาขาฮอตได้อย่างเดียวครับ อาจจะตีเสมอหรือว่าแพ้ทันที ตอนนี้ บ่มีอย่างครับ ปล่อยเขาย่างขึ้นมา ปล่อยเขาย่างขึ้นมาครับ ระวังอย่างเดียวเขาจะตาต่อฮอตครับ เอาชั่วไว้ก่อนครับ นี่ จับกินเลยครับผม เราก็ปิดครับ ปิดก็ยืดฮอตไปทั้ง สูงเลยครับนี่ บ่มีอย่างครับ อยู่ตานี้แหละครับ สองสามตาบนเนี่ยนะครับ ขาฮอตกับโค้งบ่ได้ ขามาตารางเรียบร้อยครับโดนขาฮอต ต่อสองขาฮอต อยู่ตาบนปลอดภัยครับผมเอาชั่วไว้ก่อนครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาตาเดียวนี่แหละครับผม เข้ามาอีก อยู่สายกลางเลยนะครับบอกเขากินบ่ย่างทั้งสิ้น เราต้องย่างให้กินนะครับ เอาฮอตกินครับ เอาฮอตกินแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับ อันนี้รูปแบบเกมนี้ก็ชนะแน่นอนนะครับผม กินครับ ขอบคุณในหลายที่เขามารับชมครับ กินครับ ครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ